การปลูกครั้งแรกเนาะก็คือ หลายๆคนในอำเภอเวียงแก่นต้องว่าอย่างนี้เนาะก็บ่เห็นตัวว่าเอายางมาปลูกเนี่ยหยัง เพราะว่ามันบ่ได้เป็นในพืชที่ถูกกับภูมิศาสตร์ตั้งเวียงแก่นเพราะมันเป็นหนาวเนาะป่อปลูกไว้ประมาณ2,000กว่าต้น พอรุ่นแรกที่มาปลูกอ่ะได้กรีดราคายางมันได้พอคนเห็นเนาะคนเห็นปุ๊บก็เริ่มว่าเออยางมันได้ราคา พื้นที่ที่ว่างที่ไหนเขาก็จะลื้อ แล้วก็มาปลูกยางพารากันเจ้าก็เลยเป็น ต้นเหตุหรือว่าสาเหตุที่ในเวียงแก่นอ่ะมีถึงประมาณ10,000ถึง20,000กว่าไร่